ไหนคะ ให้บิวกิ้นบิวกิ้นครับ
เดี๋ยวพี่ยื่นไมค์ให้ แล้วทุกคนมองไปข้างหน้า บิวกิ้นเป็นต้นเสียงเฮนะคะ หนึ่งสองสาม บิวกิ้นเสียแรงที่เป็นวัยรุ่น ฟังเสียงวัยรุ่น ขึ้นบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญพี่ๆผู้กำกับแฟนฉันด้วยนะคะ เรียนเชิญพี่ปิ๊งค่ะ เชิญพี่เอสค่ะ พี่อยู่สแตนหลังเหรอคะ พาร์ทบอสเชิญด้านหน้าเลย เชิญค่ะ พี่จิม พี่จิมอยู่นี่ค่ะ ช็อตนี้นะคะจะมีนักแสดงพ่วงกับและโปรดิวเซอร์รวมทั้งพี่เก้งและพี่จีน่าค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ ผู้บริหารของ GDH นะคะ และเรียนเชิญพี่เล็กบุษบานะคะ เรียนเชิญพี่เสิร์ช พี่ฝิ่นนะคะ พี่เอ พี่กบ พี่เบ พี่เจี๊ยบ พี่ฮัทค่ะ และยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ยังไม่หยุดแค่นี้นะคะ เรียนเชิญเหล่าผู้กำกับของ GDH ค่ะ พี่โต้งนะคะ พี่ก๊อฟ พี่ไก่ พี่แคร์ พี่เติ้ล พี่เมธ พี่เสือค่ะ เราจะยืนกันยังไงนะคะ เล่าสิคะ พี่เห็นแววตาไอซ์สึที่มองไปรอบเวทีด้วยความเป็นห่วง พี่ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะยืนกันอย่างไร เรียนเชิญพี่ก๊อฟนะคะ พี่โต้ง พี่ไก่ พี่เมธ พี่เสือนะ ไก่ คุณเติ้ลนะคะ คุณ วันนี้โชคดีที่อากาศเย็นนะคะ พอประชด Netflix ประเทศไทยจำกัด คุณสินค้า พี่ก็ไปนั่งสลึกเลยนะคะ เรียนเชิญคุณวุฒิภูมิจุลังกูลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนค่ะ เรียนเชิญคุณเอกรัตน์เจนกิจเจริญชัยค่ะ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสื่อสารผลิตภัณฑ์บริษัทไทยฮอนด้าจำกัดค่ะ เรียนเชิญ เรียนเชิญคุณศิวพล สรรหาพานิชนะคะ ผู้จัดการแผนกบริหารสื่อโฆษณาและการสนับสนุนทางการตลาด ฝ่ายบริหารการตลาดและประชาสัมพันธ์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ เรียนเชิญคุณณัฐรุจาเปี่ยมสวัสดิ์นะคะ รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ซี เจ Express Group ค่ะ เรียนเชิญ partner นักแสดงและพี่เก้งพี่จีน่าถ่ายภาพช็อตแรกค่ะ ช็อตนี้นะคะเราจะมีนักแสดงทุกโปรเจกต์ของเรานะคะ รวมทั้งท่านผู้บริหารนะคะ พี่จีน่า พี่เก้ผู้บริหาร GDH รวมทั้งผู้กำกับของ GDH และโปรดิวเซอร์ของเราค่ะ คุณพัฒน์ พัฒน์อยู่นี่แล้วค่ะ ได้แล้ว เอาละค่ะ กล้องอยู่ไหนกล้องหลัก